อย่าลืมติดตามช่องนี้นะครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผมเองครับ Romeo สองสาม วันนี้ผมผมมาเกมที่ชื่อว่า Undertale Crazy Multiverse Timeline นะครับ เกมนี้จะมีการเล่นง่ายๆครับ คือ ค่า soul เพิ่มค่า soul คูณได้สิบอัน ค่า soul แบบ X soul คูณได้ร้อยร้อยสิบอัน แล้วค่า soul แบบแล้วค่าคอนั่นเองนะฮะ การเล่นคือ การเล่นคือ เดี๋ยวจะไปตัว character นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บไหนละ จะมีตัวละครฟรีนะครับ ตั้งแต่มีให้จักรวาล Undertale ครับ ผมเพิ่มตัวนี้ไป เซน มีการเก็บตัวค่าไอ้ค่า soul นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ไปลิงก์ด้วยตัวละครก่อน ผมผมผมก็ฟังมันนี่อยู่แป๊บหนึ่ง อ่า ตัวนี้ ตัวตัวนี้ผมสูงพันสามร้อยโซ แล้วแล้วเขามีคนหนึ่งครับ คนคนคนประมาณ ประมาณ คนคนคนมาเขียนว่า คนเขียนว่า Happy New Year แบบตัวพิมพ์เล็กนะครับ จะจะได้บวกสี่พันโซเลย ก็ก็ต้องใช้ดีนะครับ เพราะว่ามาเพราะว่าบางเซิร์ฟอะมันมันจะ bug มันเหลือ bug เหลือแค่ศูนย์ soul กับศูนย์ core นะครับ ผมเคยเป็นมาแล้วเมื่อกี้เห็นไหมเหลือห้า core เนี่ย เห็นไหมเห็นไหมตัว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 นี้ตัวนี้ อ่าวันวันวันผมจะมาเล่นตัว Cross Sand นะครับ ไม่ใช่หรอกผมมีตัวอะไร ลาดเบสแซนเจ็ดพันโซ ครอสแซนพันสามใบโซกับคิโลแซน อ่าเป็นหนึ่ง กี่ตัวอันนี้เห็นไหมผมผมผมจะนี่ไปเอ้สามพันโซเนี่ยผมจะนี่ไปเห็นไหมผมเล่นได้ ปึ๊บโอเคงั้นผมเปิดเสียงเพลงนี้นะครับ เพื่อความสนุกใจของคุณครับ จะประมาณนี้ครับ เอาเป็นหนึ่งที่ที่ของคุณนะครับเดี๋ยวคุณว่าคุณดูสิ ต้องวางเสียงนิดนึงนะครับเสียงประมาณนี้ ค่าโซจะอยู่ตรงนี้ค่าโซนี้เก็บปุ๊บ คุณก็จะได้สิบโซนะครับ เห็นไหมเห็นไหมสิบโซเห็นไหมค่าโซเห็นไหมนี่ นี่นี่นี่ แล้วค่าแล้วค่าคอนะครับ คุณจะทีละห้าคอ เอ้ยไม่ไม่ไม่ตัวนี้ตัวนี้ ทีละห้าคอครับเห็นไหมห้าคอแล้วก็คุณจะได้สามพันคอเนี่ย ใช้ใช้เวลานานมาก แล้วคือจุดที่มันมีจุดที่มันหลบเอ็กโซครับ ตัวตัวตัวนี้หนึ่งจุดครับหนึ่งจุด จะอยู่หัวใจ แล้วแล้วค่าเอ็กโซต่อไปครับ มาอยู่ตรงนี้จุดก่อน ค่าค่าเรื่องจะไม่สบายมาก ค่าเอ็กโซมาอยู่ตรงนี้ครับ ปึ๊บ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  นี่มามามาอยู่มาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่าแล้วค่าโซต่อไปนะครับโซ เอ็ก โซนะครับ มันเป็นหลังคาบ้านของหลัง หลังคานี้ครับอ่าแบบหนึ่งขั้นบ้านบ้านนี้ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านแบบนี้ครับ ไม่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 ใช่ ตัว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 หลังนี้ใช่ครับหลังนี้มีค่ามีค่า x มีค่า x โซอยู่ แล้วที่จะไปถ้า ที่จะไปคือไกลมากครับตรงนู้นเลยหกหกหกให้เนี่ยครับใช้นี่ก่อน อืมพุ่งเร็วดี เออวันนี้นะครับเราแถวนี้จะมีอันนี้อยู่ จะมีอันนี้เดี๋ยวผมจะดู ที่มันอยู่ตรงตรงตรงจะมีค่า เอ็ก โซ อยู่ครับ ที่มีค่า เอ็ก โซ อยู่ครับ การเล่นของมันนี้นะครับ อ่ะมาดูวิธีการเล่นกันครับ คือจะมีอยู่สองประเภทประเภทฆ่ากับประเภทไม่ฆ่านะครับ ประเภทฆ่าก็จะมานี้ครับ อ่าหาคนหาคนฆ่าก่อน อ่าเดี๋ยวลอง นี่อย่างอย่างคนนี้นะครับ มานี่ เป็นมาพร้อมเลยแก มาแล้วมานี่ เติมมอเตอร์ จัดการเลย นี่ห้าม แกไปไหนมานี่ ก็เราไปทางนี้เลยว่ะดูทางนี้ ถ้าทำนอกเบส และถ้าจะไม่คือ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 จะไม่คือแล้วผมฆ่าคนแล้วผม ผมก็ไม่ได้อะไรครับผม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 ได้ความสนุกเนี่ยครับ และเรื่องของคอเซนในร่างในร่างสัตว์นี่ ในร่างสัตว์นะครับจะมีทั้งอาวุธ มือมีนะครับ แต่ถ้าแรกมันชื่อว่าเอ่อ cross X cross scatter buster ครับจริงจริงจริง scatter buster สาม ผมว่าไปทดลองที่นั่นดีกว่า เอาตัวนี้แหละเอาตัวนี้เดี๋ยว ปุ๊บ นี่นะครับเห็นไหม วูม อ่าแล้วถ้ามันคือเอ่อเบลดซาแลนะครับ โอ้จะเป็นอย่างนี้ ค่าจะแรงหนึ่งค่าแรงครับค่าแรงก็สู้ไปข้างหน้าแหละ แล้วเราไปนี่ เอ่อ Blade X Control นะครับจะจะเป็นการ stun ให้คู่ต่อสู้ ยืนนิ่งไว้นะครับ จะว่าจะรอชาร์จสิบวิในการในการตีนะครับ ถ้าใบไม่ใช่ว่าเอ่อเพนโทรเป็นการปามีดไหมนะครับ นี่นะครับ ปุ๊บ นี่ครับถ้าใบคือท่าเด็กคือท่าฟันธรรมดาแหละ เดี๋ยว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 เขาจะจะพาไปดูเฟสสองนะครับ ทีนี้นะครับขอเฟสหนึ่งไม่ใช่เดี๋ยวแล้วก็ แล้วคนที่ท่านนี้คือคือเฟสสองเขาจะเป็นตัวคาราจะเอ็กเทลนะครับ เอ่ออาจจะดูยากๆนิดนึง เพราะมันเร็วมากนะครับในแบบนี้ super speed เลยท่าจะมีอยู่สามท่าครับเอาเอางั้นขอท่าเบรกก่อนเลยท่าเบรกจะมีประมาณนี้ อ่ะเรียกท่าเบรกธรรมดาเห็นไหมจะเป็นสีชมพูท่าธรรมดาอย่างนี้ อันนี้ อันนี้อันอันอันนี้อันนี้ไม่ใช่เบสธรรมดาคือเบสธรรมดานะครับแต่มันคือค่าเบสแรกของไอตัวเอ็กคาร่านะครับ โอ้ ฟันนี้ ก็คือท่าปามีดท่านี้แหละไอ้ท่าเบลดทอโร่ท่าแรกก็คืออะไรครับอันอันคือโกงมากครับ ไอ้ไอ้ท่าแรกเบลดสแลชมันครับชึ่ง เห็นไหมไปวงกว้าง อันอันคือ damage สักสองพันนะครับ แรงมาก จะไปท่าเออนี่ท่าไอ Blade Control นะครับดีติด stun จะไปท่า override คุณรู้ไหมว่าคุณคุณรู้ว่า override คืออะไร เดี๋ยวคุณดู หยิบกล่องนี้ก็คือจะเป็นคือข้างอยู่ข้างในใช่ไหมแต่ใช่ไหม เป็นไง เห็นไหม ผมคุณลองอยู่นะครับเคยลองแบบผมผมเคยฆ่าคนนึงเก็บผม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 ฆ่าเอาไว้เก็บว่าวุฒก็ใช้คอมมูนี้แบบคือถ้าเอาอันเนี้ยฟันก่อนแล้วจากนั้นก็ครึ่งจากนั้นผมก็หันหลังกลับไปแล้วผมก็ใช้ท่านี้ override นี่ครับ เกมนี้ผมแนะนำไอ้ค่าคอเนี่ยผมแนะนำให้ผมแนะนำให้ไปเก็บตรงแถวแถวแถวนี้นะครับอย่างอย่าง เอ่อ waterfall กับ กับเป็นไงครับเป็นเป็นเป็นผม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 ก็ shortcut ก่อน shortcut ชิบมาเกมมาผมผมมามาแล้ว เออจะมีค่าข้อแรงเขาน่าจะมีค่า soul กับค่าคอครับผมน่าให้ฟาร์มไอ้ไอ้จุดนี้คือฟาร์มค่าคอดีครับ จะมีหนึ่งตรงนี้แล้วก็ไปหนึ่งนี่นะครับ ผมมาดูนะครับผมซื้อแล้ว อันนี้เขาเขาขออัลฟี่นะครับ เออนี่เห็นเห็นไหมเห็นหนึ่งหนึ่งคอจุดที่หนึ่งจุดที่สอง จุดที่สาม แล้วก็จุดที่สี่ตรงนี้ครับเราไปถึงขึ้นไปก่อน จุดตรงนี้ อ่า ช่วงที่จะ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 เสร็จแล้วจะถึงที่หอหอของไฟจะถ้าอะไรแล้วมันก็มาตรงแบบด้วยนะจ๊ะ ตรงแบบ ก็วิธีการคุณน่าเข้าใจวิธีการ การเล่นและการสอนนะครับ ตัวของคุณ คุณเนอร์เลอร์ ตัวของคุณทุกคนทุนที่คอยชมคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ